สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับวิชาเสริมทักษะภาษาไทยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย
เรื่อง ตากับยาย
ไอ้แดงเอ้ย เดี๋ยวตากับยายจะเข้าไปในเมือง หลานอยู่บ้าน เฝ้าถั่วเฝ้างาให้ตากับยายด้วย ระวังอีกาจะมาขโมยกินล่ะ
เมื่อหลานเหนื่อยก็วิ่งกลับมา เห็นอีกาคาบถั่วคาบงาบินหนีไป ไม่นานตากับยายกลับมาพอดี เห็นถั่วงาหายไป ก็ดุด่าและตีลงโทษ หลานร้องไห้วิ่งไปหานายพราน นายพรานกำลังทำความสะอาดธนูอยู่
ลุงนายพรานช่วยไปยิงอีกาที่มากินถั่วกินงาจนทำให้แดงถูกตากับยายดุแล้วก็โดนตีด้วยเถอะครับ
อืม ไม่อะไม่ใช่โครงการเลยของข้า
หนูกำลังกินเศษอาหารอยู่ในชะลอมเก่าๆ
เจ้าหนูช่วยไปกัดสายธนูของลุงนายพรานให้ฉันที เพราะลุงนายพรานไม่ช่วยไปยิงอีกาที่มากินถั่วกินงาของตากับยาย
เรื่องอะไรอ่ะไม่ใช่โครงการอะไรของข้า
แมวนั่งเล่นกันอยู่สามตัว
เจ้าแมวทั้งสามช่วยไปกัดหนูที่ใต้ถุนบ้านของลุงนายพรานให้ฉันที เพราะเจ้าหนูไม่ไปช่วยกัดสายธนูของลุงนายพรานให้ฉัน
ไม่ใช่โครงการอะไรของข้าอะไรสักหน่อย
หมาเดินเลาะทางมา
เจ้าหมาช่วยไปกัดแมวที่นั่งอยู่บนแคร่ใต้ต้นไม้นั้นให้ฉันที เพราะเจ้าแมวทั้งสามไม่ไปช่วยกัดเจ้าหนูให้ฉัน
นั่นไม่ใช่โครงการอะไรของข้าสักหน่อยนะโอ้
หลานเดินสะอื้นไปที่หลังบ้าน แต่เจอกล่องอุปกรณ์ทำไร่ ในนั้นมีไม้ค้อน หลานจึงนั่งลงขอความช่วยเหลือ
ไม้ค้อนช่วยฉันด้วยเถิด ช่วยไปตีหัวหมา เพราะเจ้าหมาไม่ไปช่วยกัดแมวให้ฉัน
ไม่ใช่โกงการอะไรของข้า
หลานเดินสะอื้นไปที่ครัวหลังบ้าน นั่งลงตรงหน้าเตาไฟที่กำลังต้มข้าวในหม้ออยู่
เจ้าไฟช่วยไปไหม้ไม้ค้อนให้ฉันที เพราะเจ้าไม้ค้อนไม่ยอมไปตีหัวหมาให้ฉัน
ทำไมข้าต้องช่วยเจ้าด้วย ไม่ใช่กงการอะไรของข้า
หลานเดินทางไปยังแม่น้ำ หวังจะให้สายน้ำไปช่วยดับไฟ
น้ำน้ำเจ้าไปช่วยดับไฟที่ครัวหลังบ้านของตากับยายให้ฉันที เพราะเจ้าไฟไม่ยอมช่วยไหม้ไม้ค้อนให้ฉัน
มันไม่ใช่กงการอะไรของข้า
เจ้าตลิ่งทั้งหลายช่วยพังทับน้ำเหล่านี้ด้วยเถิด เพราะเจ้าน้ำไม่ไปช่วยดับไฟให้ฉัน
ไม่ใช่กงการอะไรของข้า
ฉันดีใจเหลือเกินที่ได้เจอช้างตัวใหญ่อย่างเจ้า ช่วยไปพังตลิ่งตรงริมแม่น้ำทางนู้นให้ฉันที เพราะเจ้าตลิ่งไม่ยอมช่วยพังตัวเองทับน้ำให้ฉัน
อ่าฮ่าฮ่าฮ่าไม่ใช่โครงการอะไรของข้านะอ๋อ
หลานนั่งลงกับพื้น กอดเข่าก้มหน้าสะอื้นไห้ที่ไม่มีใครช่วยเหลือ และไม่รู้จะหาหนทางใดที่จะได้ถั่วงาคืน ใกล้กันนั้นมีพุ่มดอกไม้อยู่ข้างทางที่หลานนั่งอยู่ หลานได้ยินเสียงแมลงหวี่กระพือปีก จึงเงยหน้าขึ้นมองหา และเห็นแมลงหวี่หลายตัวบินดอมดมดอกไม้อยู่ จึงรีบเอ่ยขอความช่วยเหลือ
เจ้าแมลงหวี่ทั้งหลาย ช่วยฉันด้วยเถิด ช่วยไปตอมตาช้างให้ฉันที เพราะช้างไม่ช่วยไปพังตลิ่งให้ฉัน
ข้าจะช่วยตอมตาช้างให้เน่าทั้งสองข้างเอง
หลานวิ่งนำแมลงหวี่ไปหาช้าง
นี่ไงเจ้าช้าง ตอมตาให้เน่าทั้งสองข้างเลย
เอออย่าทำฉันเลยเดี๋ยวฉันจะไปทางตะหลิงให้เดี๋ยวเนี่ย
นี่ อย่าทำฉันเลย ฉันจะไปพังทับน้ำ อย่าทำฉันเลย ฉันจะไปดับไฟให้ อย่าทำฉันเลย ฉันจะไปไหม้ไม้ค้อนให้ อย่าทำฉันเลย ฉันจะไปตีหมา อย่าทำฉันเลย ฉันจะไปกัดแมวให้
ฉันเลยฉันจะไปกัดหนู อย่าทำฉันเลยฉันจะไปกัดสายธนูของนายพราน
ตัดสายธนูฉันเลย ฉันจะไปยิงอีกาให้เดี๋ยวนี้แหละ
อย่ายิงฉันเลย ฉันจะไม่มากินถั่วกินงาอีกต่อไป ไปละ
กาเอาถั่วงาเจ็ดเมล็ดเจ็ดทะนานมาคืนหลาน หลานเอาถั่วงาไปคืนตากับยาย ตากับยายก็เลิกดุด่าตั้งแต่นั้นมา ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ เมื่อมีเหตุย่อมมีผล และเมื่อเหตุดับ ผลก็ดับ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผล
ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับนิทานยายกะตา หรือนิทานยายกับตาที่เราเพิ่งดูจบไปนะคะ เป็นนิทานเรื่องเล่าสืบต่อกันมา เพื่อความบันเทิงและคติสอนใจ และสะท้อนสภาพสังคม วิถีชีวิต และความเชื่อของสังคมนั้น นิทานยายกะตาเป็นตัวอย่างนิทานไทยที่มีความเป็นเอกลักษณ์และแสดงถึงความเป็นไทยในด้านสังคม เกษตรกรรม การเน้นความกตัญญู และการเคารพอาวุโสได้เป็นอย่างดี เป็นนิทานลูกโซ่ค่ะ ซึ่งมีลักษณะที่พิเศษคือเป็นเรื่องเล่าที่ต่อเนื่องกันนะคะ ด้วยวิธีการทวนเรื่องซ้ำไปซ้ำมา ผูกต่อกันเป็นลูกโซ่นั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่เรื่องจะวนกลับมาที่เดิม แต่บางครั้งอาจต่อเนื่องซ้ำๆจนพบจุดจบ และนิทานลูกโซ่เรื่องยายกะตา ยังเหมาะสำหรับเด็กเริ่มเรียนเพื่อใช้ฝึกการอ่านได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับนิทานยายกะตานะคะ เป็นนิทานเก่าสืบประวัติเท่าที่หลักฐานได้ในสมัยรัชกาลที่ 3 เนื่องจากปรากฏเป็นภาพวาดไว้เชิงบานหน้าต่างในพระอุโบสถวัดพระเชตุพน ซึ่งนักเรียนระดับชั้นป.2 นะคะ ก็จะได้เรียนเรื่องนี้กันในบทเรียนที่ 6 ในหนังสือวรรณคดีลำนำของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนในสัปดาห์หน้ากันนะคะ ค่ะ และนอกจากนิทานยายกะตาจะให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินกับเราแล้วนะคะ ก็ยังให้ข้อคิดข้อสอนใจเราต่างๆนานาเยอะแยะเลยนะคะ เด็กๆลองไปฝึกอ่านดูนะคะ และวันนี้การบ้านของเราคุณครูก็จะให้เด็กๆฝึกอ่านก่อนเริ่มเรียนในสัปดาห์หน้านะคะ อ่านในบทที่ 6 เรื่องยายกะตาจากหนังสือวรรณคดีลำนำค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ